สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Auto Garage Pro วันนี้เรามีอีกหนึ่งรถยนต์ระดับตำนานที่กลับมาพร้อมความยิ่งใหญ่และเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าเดิม รถ SUV ขนาดใหญ่ที่ครองใจผู้รักการผจญภัยทั่วโลกมาอย่างยาวนาน กับรุ่นใหม่ล่าสุด 2026 Nissan Patrol นี่คือ SUV ที่แสดงถึงพลังความหรูหราและความทนทานในแบบฉบับของ Nissan อย่างแท้จริงรุ่นนี้ได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่ทั้งภายนอก ภายในรวมถึงขุมพลังที่พัฒนาใหม่เพื่อให้สมกับการเป็นหนึ่งในรถออฟโรดพรีเมียมที่ดีที่สุดในโลก เริ่มจากดีไซน์ภายนอก 2026 Nissan Patrol มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดันและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้า V-Motion แบบใหม่ขนาดใหญ่ใช้โครเมียมเนื้อเงาเพิ่มความหรูหราและความแข็งแรงในเวลาเดียวกัน ไฟหน้าเป็นแบบ Quad LED Matrix Intelligent Beam Design ทรงเพชรที่ให้แสงสว่างไกลและชัดเจนทุกสภาพถนน กันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายคมชัด เพิ่มช่องดักลมเพื่อช่วยระบายความร้อนเครื่องยนต์และเพิ่มประสิทธิภาพการไหลของอากาศ ด้านข้างตัวรถดูบึกบึนขึ้นด้วยแนวเส้นข้างตัวรถที่คมเข้มตั้งแต่ไฟหน้าไปถึงไฟท้าย ล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วดีไซน์ใหม่ลายกังหันสีเทาเข้มแบบ two-tone เพิ่มภาพลักษณ์ความสปอร์ตและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ทรงเรียวยาวเชื่อมต่อกันด้วยเส้นโครเมียม และโลโก้นิสสันแบบใหม่ขนาดใหญ่ที่เรืองแสงเมื่อเปิดไฟกลางคืน กันชนหลังมีดีไซน์หนาแน่นมาพร้อมท่อไอเสียคู่ที่เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถโดยรวม มาถึงภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่ารุ่นใหม่นี้ยกระดับความหรูหราไปอีกขั้น 2026 Nissan Patrol ได้รับการออกแบบใหม่ภายใต้แนวคิด Luxury Meets Strength คือผสมผสานความหรูหรากับความแข็งแกร่งในสไตล์ออฟโรดเต็มรูปแบบ แผงคอนโซลหน้าเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ใช้วัสดุหนังแท้เย็บตะเข็บด้วยมือ ผสมกับลายไม้แท้และอลูมิเนียมขัดด้าน หน้าจอหลักแบบ Curve OLED Touch Display ขนาด 15.5 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยเต็มรูปแบบ หน้าจอมาตรวัดผู้ขับขี่เป็นแบบ Fully Digital Display ขนาด 12 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนรวมถึงโหมดออฟโรดแรงบิดแต่ละล้อ และองศาการเอียงของตัวรถพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตหุ้มหนัง Nappa ให้สัมผัสพรีเมียมและมั่นคงขณะขับขี่ เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ Quilted Pattern พร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันนวดในตัวทั้งเบาะหน้าและเบาะหลัง เบาะหลังแถวที่ 2 สามารถปรับไฟฟ้าได้อย่างอิสระ และมีจอส่วนตัวขนาด 10 นิ้วสำหรับผู้โดยสารด้านหลังพร้อมระบบเสียง Bose Premium Surround ลำโพง 16 จุดรอบคันให้เสียงที่คมชัดเหมือนอยู่ในห้องคอนเสิร์ต หลังคากระจกแบบ panoramic sunroof เปิดกว้างเต็มพื้นที่เพิ่มความโปร่งโล่งและหรูหราช่องเก็บของและที่วางแก้วมีอยู่ทุกจุดทั่วห้องโดยสาร รวมถึงระบบไฟ ambient light ที่ปรับสีได้กว่า 64 เฉดเพื่อสร้างบรรยากาศในทุกช่วงเวลา ระบบปรับอากาศแบบ 4 โซน อิสระทำงานร่วมกับฟิลเตอร์กรองอากาศระดับนาโนที่สามารถกำจัดฝุ่น PM 2.5 และแบคทีเรียได้มากกว่า 99%ทำให้ห้องโดยสารสะอาดและสดชื่นตลอดเวลา ในส่วนของขุมพลัง 2026 Nissan Patrol มากับเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด V6 Twin Turbo ขนาด 3.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 450 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง 700 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดแบบใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ All Wheel Drive Intelligence 4x4 ที่สามารถปรับได้หลายโหมดทั้งถนนปกติทรายโคลนหินและโหมดอัตโนมัติที่รถจะเลือกโหมดให้เองตามสภาพถนนจริง ระบบกันสะเทือนใหม่แบบ Adaptive Hydraulic Suspension ให้การทรงตัวที่มั่นคงและลดอาการโคลงตัวแม้ขับบนทางขรุขระ เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 5.9 วินาที ซึ่งถือว่ารวดเร็วมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่เช่นนี้ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถึงจะเร็วขนาดนี้ก็ยังขับได้อย่างนุ่มนวลและเงียบมาก ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกขนาดใหญ่ 4 ล้อพร้อมคาลิเปอร์สีแดงเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถส่วนระบบพวงมาลัยไฟฟ้าให้ความแม่นยำสูง ปรับน้ำหนักตามความเร็วได้อัตโนมัติ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยนิสสันใส่มาเต็มระบบในชื่อ Nissan Intelligent Mobility บวกประกอบด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ AEB ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Warning ระบบตรวจจับคนเดินถนน กล้อง 360 องศาพร้อมมุมมองแบบ Bird View และระบบช่วยจอดอัตโนมัติแบบสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ Driver Attention Alert ที่จะส่งสัญญาณเตือนหากพบว่าผู้ขับเริ่มมีอาการง่วงหรือขับผิดจังหวะ รวมถึงระบบ ProPilot Assist 3.0 ที่สามารถช่วยควบคุมพวงมาลัยเบรกและคันเร่งให้รถขับเองได้ในบางสภาพการจราจร เช่นบนทางด่วนหรือในเมืองที่รถติดหนัก การขับขี่จริงของ 2026 Nissan Patrol ให้ความรู้สึกมั่นคงและทรงพลัง พวงมาลัยแม่นยำการเร่งแซงทำได้ง่าย และช่วงล่างซับแรงสั่นสะเทือนได้อย่างยอดเยี่ยม เสียงรบกวนจากภายนอกแทบไม่มีห้องโดยสารเงียบและสบายเหมือนนั่งอยู่ในรถหรูยุโรป แม้จะเป็นรถขนาดใหญ่แต่การบังคับเลี้ยวกลับรู้สึกเบาและคล่องตัว ระบบช่วยเลี้ยวล้อหลัง Rear Wheel Steering ช่วยให้กลับรถหรือเข้าจอดได้สะดวกในพื้นที่แคบ นอกจากนี้ยังมีระบบ Hill Descent Control และ Hill Start Assist สำหรับช่วยในการขึ้นลงทางชัน เรื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นจากรุ่นก่อนมาก ด้วยระบบจ่ายเชื้อเพลิงแบบ Direct Injection และระบบตัดการทำงานของกระบอกสูบอัตโนมัติในจังหวะขับช้า ทำให้ประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 10-11 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่แบบนี้ สำหรับราคาจำหน่ายของ 2026 Nissan Patrol ในตลาดต่างประเทศเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 3,200,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และรุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ เต็มรูปแบบและภายในสุดหรูจะอยู่ที่ราวๆ 3,950,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งเทคโนโลยี ความสบายและสมรรถนะถือว่าคุ้มค่ามากครับ Nissan ตั้งใจให้ Patrol รุ่นใหม่นี้เป็น SUV ที่รวมความแข็งแกร่งของรถออฟโรด กับความหรูระดับพรีเมียมสำหรับผู้บริหาร และความสะดวกสบายของรถครอบครัวเข้าด้วยกันอย่างลงตัว และนี่แหละครับคือเสน่ห์ของ 2026 Nissan Patrol รถที่พร้อมพาคุณออกเดินทางไปทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองทางด่วน หรือเส้นทางออฟโรดสุดโหดมันคือรถที่สร้างมาเพื่อผจญภัยอย่างแท้จริง พร้อมความหรูที่ไม่มีใครเหมือน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปรีวิวในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Garage Pro ไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ